ค่ะ
รัฐมนตรีสาธารณสุขของมาเลเซียยืนยันนะคะว่าผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ในมาเลเซียนับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะได้รับวัคซีนไฟเซอร์ทั้งหมดส่วน Sinovac ที่เหลืออยู่ประมาณสัก แปด ล้านโดสเนี่ยก็จะใช้เป็นวัคซีนเข็มที่สองสำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีน Sinovac เข็มแรกไปแล้วมาดูสถานการณ์
อืม
ในต่างประเทศกันหน่อยไปดูที่มาเลเซียคุณนี่นา
ค่ะ
มาเลเซียเขาประกาศแล้วว่าเขาจะไม่ใช้ Sinovac
อ๋อ ค่ะ
เออแต่ว่าไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าเขาสามารถที่จะไปดีลกับไฟเซอร์ได้ลงนามสั่งซื้อไฟเซอร์ได้
ค่ะ
สี่สิบห้า ล้านโดส
อุ๊ยเขา
ก็เลยทำให้ทางมาเลเซียเนี่ยตัดสินใจว่าไม่ใช้
ค่ะ
Sinovac แล้ว
ทำไมเขาดีลได้เร็วอย่างนั้นนะคุณฟาง เร็วจังเลยอะ <laughs> อ๋อ
ต้องถาม ต้องไปดูงานเขานะเนี่ย
เหรอ ๆ ค่ะ
ต้องไปดูงานที่สาธารณสุขของมาเลเซียนะคะเพราะว่ารัฐบาลมาเลเซียเนี่ยได้มีการสั่งจองวัคซีนของไฟเซอร์ได้
ค่ะ
สี่สิบห้า ล้านโดสซึ่งก็ครอบคลุมประชากรถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศแล้วก็จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยทางมาเลเซียก็มีการรับรองวัคซีนยี่ห้ออื่นๆไม่ว่าจะเป็น AstraZeneca Johnson แอนด์ Johnson แล้วก็รวมถึง Sinovac นะคะ แคนซิโน วัคซีนของแคนซิโนด้วยแล้วก็รวมถึงกำลังพิจารณาการใช้งานนะคะการฉีดให้กับประชาชนก็อีกหนึ่งยี่ห้อก็คือซิโนฟาร์มด้วย
ค่ะ
การตัดสินใจของรัฐบาลมาเลเซียเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงที่หลายฝ่ายกำลังกังวลถึงประสิทธิภาพของวัคซีน Sinovac
อืม
ต่อการต้านเชื้อไวรัสโควิดกลายพันธุ์โดยเฉพาะสายพันธุ์เดลต้านี่เขาก็เจออย่างหนักหน่วงเช่นเดียวกัน
ค่ะ
รัฐมนตรีสาธารณสุขของมาเลเซียยืนยันนะคะว่าผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ในมาเลเซียนับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะได้รับวัคซีนไฟเซอร์ทั้งหมดส่วน Sinovac ที่เหลืออยู่ประมาณสัก แปด ล้านโดสเนี่ยก็จะใช้เป็นวัคซีนเข็มที่สองสำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีน Sinovac เข็มแรกไปแล้วเขาไม่เขาไม่ฉีดไขว้แต่คือเขาใช้
เขา ใช่
Sinovac ให้หมดพอหมดแล้วเขาไม่สั่งแล้วเพราะว่าสถานการณ์มันบอกว่ามันต้านไวรัสกลายพันธุ์ไม่ได้
ค่ะ อืม ใช่ค่ะนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลไทยอาจจะไปศึกษากันได้นะคะ
อืม